สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมา เปิดกล่องนะครับ อันนี้จะเป็น Figure-riseStandard นะครับ KAMEN RIDER FAIZ นะฮะ ซึ่งตัว Faiz เนี่ยจะเป็น Kamen Rider ลำดับที่ 4 นะฮะในยุคเฮเซนะครับ ซึ่งเป็นตัวหนึ่งนะฮะที่ผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะใช้อุปกรณ์แปลงร่างนะครับที่ มีความคล้ายคลึงกับโทรศัพท์มือถือ ไม่คล้ายคลึงอ่ะมันคือโทรศัพท์มือถือในเรื่องนะฮะที่ผลิตโดยบริษัท Smart Brain บริษัท Smart Brain นะฮะก็จะเป็นคนที่ผลิตทั้งเข็มขัดแล้วก็อุปกรณ์เทคโนโลยีในเรื่องของ Kamen Rider FAIZ นะหรือว่า Mask Rider FAIZ นั่นเองนะครับ ท่าเตะนะครับก็จะใช้ ที่เหมือนกับไฟฉายนะฮะแล้วก็มีหมัดนะฮะเป็นเหมือนสนับมือนะฮะที่ใช้จาก กล้องนะครับประมาณนี้ตัวสมาร์ทโฟนนะฮะหรือโทรศัพท์ก็สามารถ พับงอนะฮะเป็นรูปแบบของปืนได้นะครับมันจะมี ชื่อเรียกของเขาอยู่นะครับแล้วก็เข็มขัดก็คือ Faiz Gear นะครับ ในเรื่องของ Kamen Rider FAIZ เนี่ย ตัวนี้ก็จะสู้กับ Orphnoch นะครับ Orphnoch ก็จะเป็น บุคคลนะฮะที่ตายแล้วฟื้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ พวก Orphnoch เนี่ยจะมีสีอยู่สีเดียวกันนะครับก็จะเป็นสีคล้ายๆสีขาวสีเทาอะไรประมาณนี้ก็คือ สีออกคล้ายๆเหมือนรูปปั้นนะฮะในกรีกนั่นเอง อ่ะคร่าวๆในการโม้นะฮะเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ชื่นชอบนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะพระเอกชื่อทาคุมินั่นเองนะครับเป็นพระเอกที่ลิ้นแมวลิ้นแมวก็คือกินของร้อนไม่ค่อยได้นะประมาณนี้ แล้วก็พระเอก ความจำเสื่อมด้วย แต่ไม่อยากจะ spoil มากกว่านี้นะสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ดูนะฮะ ซีรีส์นี้ก็10กว่าปีแล้วนะ10น่าจะ16 15 16ปีอ่ะประมาณนี้แล้วก็สินค้าชิ้นนี้เคยออกมาแล้วนะครับตอนนั้นมันจะชื่อว่า Figure-rise 6นะฮะออกมา2ตัวนะครับก็คือ Kamen Rider FAIZ นะฮะกับคาบุโตะนะครับซึ่งอันนี้มันก็คือเหมือน เรียกว่าอะไรดี Reproduct หรือ Repackage มั้งนะ แล้วก็ข้างในน่าจะ เปลี่ยนอะไรนิดหน่อยตามที่ได้ดูในเน็ตนะหวังว่าเปิดออกมาแล้วมันจะเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยจริงๆไม่ใช่ว่าเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับ เพราะว่าถ้าของเก่าเท่าที่ดูจาก รูปเนี่ย มันมีแค่ฟอร์มเดียวนะฮะ ซึ่ง ตัว Kamen Rider FAIZ เนี่ยมันจะมี อีกฟอร์มหนึ่งพูดถึงของสินค้าเก่านะครับ ที่เป็น Figure-rise 6 เนี่ยมันสามารถ มีชิ้นส่วนที่เปิดอกได้นะครับ เป็นอีกฟอร์มหนึ่งนะฮะ ที่จะใช้นาฬิกานะครับ ในการเปลี่ยนโหมดนั่นเองนะครับ อันนี้ในส่วนของ part อาวุธนะฮะ ตามนี้เลยก็จะเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ คุ้นเคยกันนะฮะ ไฟโฟนนะครับ แล้วก็กล้องนะครับ แล้วก็ตัวไฟฉายนะครับ ที่เป็นแบบปกติแล้วก็เป็นแบบที่ใช้ท่าเตะพิเศษ ท่าไม่ตายนั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้จะมาจากแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับของออโต้วาจินนะฮะ นี่ท่าเตะก็คือ Crimson Smash นะครับ แล้วก็ action นะครับต่างๆ part มือนะครับมีมาให้ 6 ชิ้นนะครับ รายละเอียดนะฮะ คือเท่าที่ดูน่าจะเหมือนของเดิมนะครับ รายละเอียด เสียดายที่มันเปิดอกไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ทาง Bandai ถึงเอามา repackage ใหม่ ไม่ทำตัวต่อไปเรื่อยๆเลย หรือว่า ทำไคสะออกมาสิ จะเจ๋งไปเลยนะถ้าทำไคสะนะครับ โอเค นี่คือ ท่าเขาเรียกว่าอะไร ท่าขายเลยแหละของตัว Kamen Rider FAIZ ก็คือจะกางมือแล้วก็สะบัดข้อมือโคตรเท่เลยตอนที่ดูสมัยตอนนั้นนะที่ยังเป็นเด็กอยู่ โอเค โม้มาเยอะแล้ว กล่องนี้เนี่ยราคา 3,000 เยนนะครับ ประมาณ1,000 กว่าบาทนะฮะ โม้ยังไม่ได้แกะกล่องเลย อ่ะ เปิดเลยนะฮะ ก็จะเห็น สติกเกอร์ที่เท่ากับฝ่ามือเลยนะฮะ สติกเกอร์เท่าที่ดูมันก็เหมือนของเดิมเลยนะ แต่เขาก็คงเคลมว่ามันเป็นชิ้นใหม่ เดี๋ยวขอดูปีพศก่อน ไม่มีปีพศตอนนี้นะ Figure-riseStandard Mask Rider FAIZ นะฮะ อ่ะ ถุงนี้ก็ดูจะโล่งๆนะ เนี่ย ชิ้นนี้หายไปไหน <laughs> นี่ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะ มี2ชิ้นเท่าที่ดูน่าจะหายไปนะฮะ น่าจะใช่ หรืออาจจะชิ้นหนึ่งนะครับ แต่มันโล่งๆเนี่ย โคตรเสียดายเลยนะ อ่ะ ถุงที่1นะครับ ถุงที่2 โอเค อันนี้เท่าที่ดูน่าจะแตกต่าง จากความทรงจำนะ จากความทรงจำนะครับ ชิ้นสีเงินเขาน่าจะทำดีกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็ ถุงที่3 อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ของ Crimson Smash นะฮะ ก็ไม่มีอะไรพิเศษของเก่าก็มี ถุงที่4นะฮะ เสียดายนะครับ ถ้ามันเป็น part ชิ้นสีแดงที่มันเงาเงาไปเลยอะไรเงี้ย เหมือนของอุลตร้าแมนนะ น่าจะทำไปเลยนะ อ่ะถุงที่5ก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าแถมฐานมาให้นะครับ ฐานหกเหลี่ยมนะครับ นี่ชิ้นด้านในมันยังเป็น เนี่ย ฟอร์มนั้นจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว ผมอุตส่าห์พูดในไลฟ์เมื่อตอนต้นเดือนมีนานะ อ่ะ คู่มือก็น่าจะทำใหม่นะครับ เพราะเขาเขียนเป็น Bandai 2019 โอเค เรามาดู จากตรงนี้นะครับ เนี่ย มันเป็น part ที่หายไปอย่างน่าผิดสังเกตเลย จงใจอ่ะ โอเค อันนี้เป็นส่วนของข้อต่อนะฮะ ใช้ใหม่หมดเลย เท่าที่ดูมันก็น่าจะเป็น ของเดิมเกือบหมดนะ เดี๋ยวค่อยมาดู แผงตามปีพศกันอีกทีนะ อ่ะ คร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้ เสียดายอยู่อย่างเดียวคือ ของเก่าดีกว่านะครับ เพราะมี2ฟอร์มนะฮะ แต่อย่างของคาบุโตะขอพูดไว้เลย คาบุโตะนั้น เหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่าสามารถถอดเกราะได้ เดี๋ยวในส่วนของคาบุโตะค่อยว่ากันอีกที เรามาดู ในส่วนของแผงนะครับของตัว Kamen Rider Faiz กันอีกที ผมพูดทั้ง Kamen Rider พูดทั้ง Mask Rider อันนี้อย่าสับสนนะฮะ มันเหมือนกันนั่นแหละ ก็สำหรับแผงแรกนะ จะเป็นแผง A นะครับ ก็ตรงอย่างที่บอกตรงนี้มันเป็น ชิ้นส่วนที่มันหายไปอย่างจงใจนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นในส่วนของชิ้นเกราะนะครับ ที่เปิดเป็นอีกร่างหนึ่งได้นะฮะ ก็อันนี้มันจะเป็นแผงตั้งแต่ 2014 นะครับ ก็น่าจะชัวร์นะ ผมไม่ได้ไปดูรูปเก่านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของ หน้ากากนะครับ ของตัว Kamen Rider Faiz นะฮะ อันนี้เป็นชิ้นขานะ พวกข้อต่อนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของเข่านะครับ ชิ้นเท้าชิ้นมือนะครับ แล้วก็เส้นสีแดงนะครับ ที่วิ่งตามตัวนะฮะ ชื่อ ตามนี้เลย อันนี้คือแผง A กับ part ชิ้นส่วนที่หายไป ต่อมาคือแผง B นะครับ แล้วก็จะเป็น part ชิ้นส่วนสีดำนะฮะ ในส่วนของหน้าอกนะครับ ช่วงเอวนะครับ เป้าด้านหน้าอะไรอย่างนี้ ตรงนี้เป็นส่วนของข้อศอกนะครับ แล้วก็ชิ้นแขนนะครับ นี่ตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตรงหัวไหล่นะฮะ อ่ะ ทีนี้ตรงนี้ก็หายไปอีกเช่นเดียวกัน ทีนี้ผมรู้แล้ว ผมไม่ต้องไปดูรูปเก่า ก็นับ number เอานะ 21 22 นะฮะ แล้วก็ 23 ใช่ไหม24 แล้วก็มา26 27 25 หายเห็นไหมฮะ part 25 หายอย่างจงใจนะครับอันนี้ทีนี้เอามาดูของเก่าไม่ใช่ของเก่า แผง A นะครับไอ้ที่มันหายไปเราก็ มานับเลขดูนะฮะอันนี้มัน20 21ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้อง19 18 17นะฮะ นี่15เห็นไหมมันหายไป15 16 17 18 19หายไป4ชิ้นนะฮะสรุปมันหายไป4ชิ้น นี่ก็คือนับเอาง่ายๆนะไม่ได้ไปดูรูปเก่า ฉะนั้น มันแหม่งๆนะทำไมBandai ไม่ให้ชิ้นส่วนมาครบเหมือน Figure-rise 6ก่อนหน้าอ่ะข้ามไปดูแผง C กันเลยต่อมาแผง C อันนี้พ่นสีเงินนะฮะผมชอบตรงใต้เท้ามากเลยรายละเอียดนี่ดีมากเลยนะ คือไม่เคยสังเกตนะว่ารายละเอียดมันจะดีขนาดนี้นะแล้วก็อันนี้เป็น part ชิ้นส่วนของกล้องที่ทำเป็นสนับมือได้นะฮะ อันนี้ เปลี่ยนชิ้นส่วนของอะไรอ่ะนาฬิกาเลยอ่ะ เขาให้มาด้วยเหรอ อันนี้เป็นชิ้นของหน้าอกนะฮะ จะเห็นว่าเขาพ่นมานะฮะเป็นจุดๆนะฮะอย่างชัดเจนเลยอันนี้ก็พวกข้อแขนข้อขาอะไรต่างๆนะครับ ตัวดาบนะครับ ตามนี้ รายละเอียดถือว่าให้มาดีเลยทีเดียวแผงดีนะครับ Crimson Smash นะฮะ2ชิ้น เป็นชิ้นสีแดงไม่ได้มีประกายอะไรเป็นพิเศษนะฮะ อันนี้ก็ยังเป็น part 2014 คือ A B C D เนี่ย part 2014 หมดเลย แล้วก็อันนี้แผง E ก็เป็น part 2019ซะงั้นสรุป อันนี้คือเป็นชิ้นใหม่นะฮะ ชิ้นใหม่ของตัวนี้ ต่อมาเป็นแผง F นะฮะ แผง F นี่เป็นชิ้นใหม่นะฮะ ปี 2019 นะครับ ก็เป็นชิ้นส่วนของขานะฮะ แล้วก็ต้นขาต้นแขน โอเค น่าจะเป็นเพราะว่าเขาเปลี่ยนจุดขยับใหม่นะ นี่ เป็นเพราะว่าเปลี่ยนจุดขยับใหม่ แล้วก็อาจจะคิดเหตุผล ให้ทางBandaiเองว่า ก็ถ้าเปลี่ยนชิ้นส่วนในส่วนของที่เป็นไหล่ใหม่นะ ก็เลยไม่จำเป็นต้องมีชิ้นส่วนของการเปลี่ยนฟอร์มอีกฟอร์มหนึ่ง ก็เป็นได้มั้งนะ อันนี้ PCF6 นะครับ เป็น part ชิ้นส่วนพวกข้อต่อต่างๆนะครับ ที่ก็ได้ใช้กับพวก Figure-riseStandard นะครับ ไปหลายตัวอยู่เหมือนกันนะฮะ แผงนี้ สำหรับแผงสุดท้ายนะก็จะเป็นฐานหกเหลี่ยมนะฮะ ที่แถมให้มานะครับ ในเกือบทุกตัวที่เป็น Kamen Rider นะฮะ แล้วก็ อุลตร้าแมนก็มีนะฮะ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ฟอยล์นะฮะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ที่เป็นของ Smart Brain นะฮะ ใต้ฝ่าเท้านะครับ แล้วก็พวกเข็มขัดนะฮะ part อาวุธต่างๆนะครับ เส้นรอบตัวนะครับ ถึงแม้ว่าจะมี part สีแดงมาให้แล้วนะครับ เขาก็ยังเอาสติกเกอร์มาให้อีกนะฮะ ตรงเส้นรอบตัว สำหรับในกล่องนี้นะฮะ Figure-riseStandard Mask Rider FAIZ นะฮะ จะมี 8 แผงนะฮะ ซึ่ง A B C D เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว KAMEN RIDER FAIZ นะฮะ แบบเดิมนะฮะ ตั้งแต่ปี 2014 นะฮะ ที่เป็น Figure-rise 6 นะฮะ ที่ออกมา 2 ตัวพร้อมกับคาบุโตะนะ แล้วก็จบลายนั้นไปเลยนะฮะ แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนมาเป็น Figure-rise Standard นะฮะ แล้วก็ จะมี 2 แผงใหม่นะครับ ที่ทำนะครับของปี 2019 นี้ เท่าที่ดูนะครับ สนใจที่ตรงนี้นะฮะ แผง F เนี่ยจะเป็นในส่วนของข้อต่อนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงไหล่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ช่วงต้นขาด้านบนนะครับ เพื่อเพิ่มจุดขยับ ฉะนั้น ช่วงไหล่เนี่ยขอสันนิษฐานว่าเขาทำตรงนี้มันใหม่ไง แล้ว มันก็น่าจะ เล่นไม่ได้กับการที่จะต้องเปิดตรงนี้ออก ถ้าใครเป็นแฟนของ Mask Rider FAIZ นะฮะ ก็จะรู้ว่าตรงนี้มันเปิดได้นะครับ แล้วก็มีแผงวงจรด้านในให้เห็น อันนี้คือผมมโนคิดเอาเองนะครับ แล้วเดี๋ยวต่ออีกทีนึงถึงจะตอบได้ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าการที่ทาง Bandai ถอด part ชิ้นส่วนออกไปเลยเนี่ย มันแฝงนัยยะจริงๆนะ เพราะทุกที เราจะเห็นว่า Bandai มักจะหล่อแผงเดิมแบบเต็มๆเป็น part เหลือมาให้เราถูกต้องไหมครับ แต่อันเนี้ย พอคุณทำแบบนี้คุณก็ทำได้เว้ย คือแบบ ไม่หล่อ part ชิ้นส่วนที่มันเกินมา ก็อยากให้ทำแบบนี้จริงๆไปเลยทุกๆกล่องมันจะได้ไม่ต้องมีเศษเหลือมากมาย แล้วก็ คนที่เพิ่งต่อใหม่จะได้ไม่สับสนว่าฉันต่อผิดหรือเปล่าทำไมมันถึงมีเหลือ นะฮะ อันนี้ผมพูดจริงๆไม่ได้ประชดนะ มันเอาจริงในหลักที่มันมหาศาลเนี่ย มันจะช่วยลดปริมาณพลาสติกได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า มันไม่ใช่ทุกคนที่ได้ part เหลือแล้วเอาไปทำให้มันเกิดประโยชน์ได้นะฮะ อันนี้พูดจริงๆ แม้แต่ตัวผมเอง ซึ่งมี part เหลือเป็นลังเลยนะฮะ แต่ก็ไม่ได้เอามาทำอะไร ก็ยังอยู่ในลังนั้นอยู่ดีนะฮะ ฉะนั้น แหมเหมือนพูดประชดนั่นแหละ การที่ Bandai นะฮะ สามารถทำแบบนี้ได้ นะฮะ โดยการ ไม่อยากแถมอ่ะ ก็ขอให้ทำได้อย่างเงี้ยทุกๆกล่องนะฮะ ขอให้ทำได้อย่างนี้ทุกๆกล่องไปเลยนะฮะ จะได้ลดปริมาณพลาสติกไปนะฮะ แล้วก็กล่องนี้นะฮะ มี PC นะครับ ตามนี้ แล้วก็ ฐานนะฮะ ที่แถมให้มานะครับ สุดท้ายก็เป็นสติกเกอร์ยังแผ่นใหญ่อยู่นะฮะ แผ่นใหญ่มากนะครับ ก็หมดตามนี้เลยนะครับ ของตัว Mask Rider FAIZ นะ อย่างที่บอกผมเรียกทั้ง Mask Rider เรียกทั้ง Kamen Rider ขออภัยด้วยนะฮะ เรียก2แบบเลย มันแล้วแต่คุ้นหูคุ้นปากอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ก็กล่องนี้ราคา ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ1,000 กว่าบาทนะฮะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าสนใจนะมีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะและยังไม่เคยกดติดตามอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพราะผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในเกือบทุกวันสำหรับคลิปนี้ แผงอาจจะน้อยไปหน่อยเปิดกล่องอาจจะสั้นไปนิดแต่มันเป็นเรื่องของการบ่นนะฮะก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับผม